สบายดีทุกคนพบกับสองสาวขมวลเมืองลาวและกะทีมงานบ้านนา สองสองกันเลยนะจ้ามื้อนี้ไปะมื้อนี้ก็คือ
มื้อนี้สิไปหยังเอามื้อนี้
เฮาเห็น เฮาเห็นถนนคนเดินอืมก็เลย
ถนนคนเดินเนาะ เอามื้อนี้มีเงินจักบาทเอา
สองร้อยนี่สองร้อยทุกคน
เอาลองพูดให้พี่น้องฟัง สองร้อยบาท
เนาะสองร้อยบาท
จะใช้อะไรได้บ้างในประเทศไทย
แม่เขาจะซื้ออีกอย่างได้แน่ทุกคนจะพอกินหรือบ่เนาะ
อ่า เดี๋ยวมื้อนี้สิให้สาวคำม่วนครับเป็นผู้ใช้จ่ายเงินในประเทศไทยลองเบิ่ง
อืมสองร้อยบาทนี่นะ
อ่า ว่าสิได้หยังแหน่
เนาะสิได้อหย่างกินแน่
ใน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 ใจนี่คิดคิดอยากหยังเป็นพิเศษไป
จะกินแบบแนวแซ่บๆประเภทยำ
ยำ
ยำหอยแครงกันได้
พอบ่ล่ะเงินน่ะ <laughs> ลอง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 ใส่ใจในในจำนวน
นะ เอาแบบเอาแบบ
เอาสองร้อยพอ
งบประมาณแบบ จำกัดเอาดีกว่าเอาประมาณสองร้อยดีกว่านี่ไป
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง ไป
ไป เดินไปเลย
เดี๋ยวสิให้สาวคำม่วนพาพี่น้องเราเลาะไป ยังไปนี่ ไปกันเลย
อ๋อทุกคนย่างไกลเข้าแล้วเนาะถนนคนเดิน
ฮะ ไอ้บ่ได้ยินว่าหยังก่อนนะ
ย่างเขากำลัง <laughs> กำลังย่างไกลเขาแล้วทุกคนนี่ถนนคนเดินเนาะ
ครับ นี่ครับด้านหน้าเป็นถนนคนเดินนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ
สิให้อ่าสาวคำม่วนครับพา พี่น้องเฮาไปใช้จ่ายเงินลองเบิ่ง
อืม
อ่าสมมุติว่าพี่น้องอั่นทางลาวเพิ่นบ่เคยใช้เงินไทยเราก็สิเอาเป็นความรู้ให้เพิ่นจักหน่อยหนึ่ง
เป็นความรู้เนาะเป็นความรู้จะน้อยใจใดทุกคนก็เป็นการมา เลาะถนนคนเดินอยู่ที่บึงกาฬครั้งแรกถนนคนเดินอยู่ที่บึงกาฬเป็นการมาเลาะถนนคนเดินที่บึงกาฬครั้งแรกทุกคน
ต ตอนแรกเราก็ไปเล็งซะก่อนไหม
เนาะ
ไปเล็งว่าอิหยังเป็นตะ บ่ตะหั้นนะ รอบแรกคือเป็นรอบเล็งเป็นจั่งใดทางพู้นเป็นจั่งใดให้ให้น้องสาวคำม่วนเป็น เป็นผู้สรรหาอาหารเลยเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิเป็นผู้เบิ่งนำ แอบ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 
รถเลยเนาะ
อืม
มีรถแน่ทุกคน มีอย่างดีเด้เนาะก็มีแนว กินแซ่บๆเลยทุกคน
แนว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 อยากไว้ในใจนี่คือหยัง
อืมก็จะกินยำหั่นแหละแต่ว่าเฮาก็มีงบอยู่สองร้อยทุกคน
อยากกินยำแม่นบ่ เด้ยำน่ะ
บอก
โซนทางนั้นเด้
คุณก็มียำ
แม่นบ่
ไปไปเบิ่งกัน
มีไหม
ก่อนได้นะคะ
ยังไม่ใช่ใช่ไหม
ยังบ่แม่นทุกคนยังบ่แม่นเดี๋ยวจะเอาแนวแบบปิ้งๆย่างๆนี่แหละ
<laughs> อืม
อืมปิ้งๆย่างๆไปก่อนเนาะ อยู่ทางด้านหน้าเลยทุกคน หรือว่าปิ้งปลาหมึกดีก็ได้เนาะ
ใช่ลองดิ
น้ำจิ้มคือแบบแซ่บเลยเนี่ย
เลือกเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วสงสัย สิอยากกินแนวแนวนี้แม่นบ่
<laughs> แม่นแล้วทุกคน
ถามเพิ่นต่อไม้เท่าไหร่คะ
ไม่ละจักบาทเนาะ <laughs> ปลาหมึก
ฮู้ฮู้บ่ว่าเป็นเลขหยังหั้นเลขเลขสิบบาทเด้หั้น
<laughs> สิบบาทเนาะ
โอเคเลือกเอาเลย
โอ้ไม้ละสิบบาทเลย ไม้ละสิบบาท เอาจากสามไม้เนาะ สามไม้
เอาสาวคำมวณเอาสามไม้แม่นบ่
สามไม้
แล้วแล้วเป้าหมายในใจคือยำแม่นบ่
ยำ
อยากกินยำ
ไปกินยำเดี๋ยวไปตามหายำกันทุกคน
ตามหายำกันเนาะ
เนาะอืม
พี่น้องครับตอนนี้ครับกำลังคนกำลังเริ่มเลิกการเลิกงานแล้วก็กำลังมาย่างกันนะครับ เดี๋ยวลมลมตกเดี๋ยวสิให้สาวคำมวณนี่เป็นไกด์นำพาพี่น้องเฮาไปเลาะชมเบิ่งบรรยากาศแล้วก็อาหารเนาะ เป็นไดเป็นไดได้มาสัมผัสประเทศไทยแล้วเป็นไดความรู้สึก
ม่วนเนาะของของอยู่ของกินหลาย
อืม
เออสถานที่ท่องเที่ยวก็คักดีแม่นม่วน
ถนนหนทางเป็นอะไร
แม่นก็คักกว่าอยู่ลาวเลย <laughs> เพราะความจริงเนาะอันนี้ก็ได้เออแต่ก็อยู่ลาวคักหน่อยหนึ่งทุกคนเออ
<laughs> อืม เลือกเลือกเอาสามไม้นี่คิดว่าสิเป็นเงินเท่าไหร่เอา
ทางบ้านเราก็ สามสิบบาท
สามสิบบาทเขาจ่ายแบงค์ร้อยไปเพิ่นสิทอนให้เท่าไหร่
เจ็ดสิบบาท้
โอ แสดงว่าเชี่ยวชาญในการ ใส่เงินแล้วตัวนี้เงินเงินไทย
เชี่ยวชาญแล้ว <laughs> เริ่ม
ทำได้เอาเงินกีบจ่ายได้บ่
เริ่มไซจะอ่า จะคล่องแล้วทุกคน
โอ้น่าอร่อยมากเลยอันนี้มันอีหยังเขาเอิ้นหยังไอ้
ถ้าเพิ่นอันนั้นเนาะ
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกแม่นบ่ครับ
ไข่ปลาหมึก
ครับ
อ๋อไข่ปลาหมึกทุกคน
อืม ไข่ปลาหมึกอันนี้ปิ้งปลาหมึกฮ้านยำมีบ่นั่นแถวนี้นะไอ้มีบ่ อยู่
ยำ
โอ้นั่นนี่
ตำยำแซ่บ
เออค่อยมาเอาก็ได้ไปสั่งก็ได้
อ๋อ
แนวเจ้าของอยาก
เนาะ ขอบคุณสามสิบบาท
นี่เลย จุดที่น้องปรารถนา
ยำแซ่บทุกคน
นี่นี่บ่แนวแนวตั้งใจอยากมา
แม่นแล้ว
อยากมาไทยย้อนนี่วะ
กินยำ
<laughs> อะ
เอายำ
ยำอะไรดีครับ
มีมีมีจังไดแหน่ครับ
มียำหอยนางรมแล้วก็ยำทะเลรวมแล้วก็ยำตะไคร้กุ้งสดกุ้งสดได้หมดค่ะ
จั่งใดเนาะ อืม เอายำหอยแครงมีบ่
หอยแครงจะเป็นหอยแครงแช่แข็งนะคะ
หอยแช่แข็ง
อืมหอยนางรมสดเอาบ่หอยนางรม
หอยนางรมสดมีนะครับ
ปนกันได้บ่ มันมันคนละสูตรแม่นบ่
ครับผม
ปนกันบ่ได้แม่นบ่
ครับผมมันจะไม่อร่อย
เอาหอยนางรมหั่น
ครับผม
เอา ยำหอยนางรมก็ได้
เอาสดนะ
สุดสุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละร้อยครับ
ชุดละร้อยเออ
สุดละร้อยกินบ่ล่ะ
กินเดี๋ยวซิมเบิ่งเนาะ
ชิมเบิ้งครับ
กินเบิ่งเนาะ
ซิมเบิ่ง
ข้างหลังนั่งได้นะคะ
อ๋อข้างหลังข้างหลังนี่เดี๋ยวใส่ใส่กล่องเลย
นั่งได้ครับ โอเคครับ
เอาสองร้อยใส่ไปแล้วร้อยสามสิบสิเหลือเท่าไหร่เงิน
เหลือเจ็ดสิบบาทนะ
เหลือเจ็ดสิบบาทแล้วอีกเจ็ดสิบจะได้อะไรใช่ไหม
เนาะจะสิได้หยังทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ
นานงบให้ซ้ำนี้เด้นี่
อืม
ลองใส่ใจซ้ำนี้เด้นี่
เหลือเจ็ดสิบบาทต้องได้น้ำอยู่แหละ
โค้กสองขวดครับ
ได้ค่ะลูกค้า
นี่เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้นะคะ
คนกำลังหลั่งไหลมาเทมา ถ่ายได้บ่นี่ถ่ายคลิปได้บ่
ได้ค่ะ
แพงสูตรบ่
ครับผมไม่ครับผม
บ่แพงมันบ่
โอเค <laughs>
เลย อะไร
ลูกชิ้นบอกอันนี้ไม่อยาก
เขาเอิ้นหยังวะ
ลูกชิ้นปลา
ชิ้นปลาจ้าปลาระเบิดจ้า
ระเบิด ลูกชิ้นปลาระเบิด
นี่วะ
อ๋อเป็นแบบนี้
ถ้วยเท่าไหร่นี่
ถ้วยละยี่สิบบาทจ้า
ถ้วยละยี่สิบบาท
อ่ะอันนี้ก็ยี่สิบเพื่อกันวะเนี่ย
ไหนแก้วแก้วละสิบบาทจ้า
เกี๊ยว เกี๊ยวละสิบเอา
แก้วละสิบ
อันนี้ อันนี้แก้วละสิบบาทนี่แก้วละยี่สิบ
จ้า
อ๋อเอาจังเดือดีค่ะอืม
เอา เอาเอานี่สีแดงๆมา
เอาสีแดงๆเนาะ
สีแดงๆราดน้ำจิ้มบ่คะ
<laughs>
บาทเลยยี่สิบบาทเอาอันเดียวบอกเนาะ
ลาเลยครับ อืม
ยี่สิบบาทเอาอันหนึ่งทุกคน
จ้า กรอบดีขนาดเลย
อ๋อกรอบเนาะ
จ้าเฟรนช์ฟรายเขาเอิ้นเฟรนช์ฟรายฮอทดอก
เป็นไฟฮอนดอก
ที่แรกอันเหลือเบิ่งไกลบ้านมะขามนะ
จ้า บ่แม่น
เฮ้ย
<laughs> มะขามเนาะคืออยู่ด้วยวะ
จ้า
เหลือเบิ่งบ้านมะขามไหม
อาซิมเบิ่งเด้อ
อ๋อเดี๋ยวจังกินเลย
เอาสาขมอนซิมเบิ่ง
นี่มามามาขออนุญาตใช้มือเลยเนาะมัน
จ้า
ใส่มือเลย
กระเทือนออกมาทางนี้แล้วทุกคน
อืม
อืม
แซ่บบ่
กรอบ
เอาเอาอันนี้นำเนี่ยอันนี้จอกเท่าไหร่
จอกละสิบบาทจอกหน่อย
เออเอาจอกนี่
อืม
เขย่าผงหยังอันนี้มันเป็นอันไก่ปีกไก่ได้เป็นเขย่าผง
เอา บ่อันอันนี้ซาบาทวะเนี่ย
อันนี้เศร้าบาท
เอาอันใหญ่นี่ก็ได้ครับ
อืมเอาอันใหญ่เลย
เคยบอกเคยเขย่าวะ
ไม่เคย
อ่ะ
มันมันมีรสอย่างเนี้ยครับ
อันนี้อันนี้จ้ะเดี๋ยวเด้อพอข้าวไปไหนจ้ะ
เอารสเผ็ดเผ็ดได้บ่
เอาเผ็ดเอารสเผ็ดๆเลยเด้อ
นี่
อ๋อ
เอาเผ็ดนี่
เอาเผ็ดเลย
เอาไหน
เอานี้ก็ได้เนี่ยอัน
นี่เนาะ
อันนี้
แซ่บ
เขาเอิ้นไก่เขย่ามันบ่
แมน
ไก่เขย่า
อืม
ปีกไก่เขย่า
อยู่ลาวมีบ่
มีอยู่
อาจจะมีแต่เอิ้นอย่างอยู่พุ่น
อ่ะปีกไก่เขย่าเหือน
เป็นไก่เขย่าคือกันเอา
เดี๋ยวมาซิมเบิ่งทางฝั่งลาว
งบ งบเฮาเริ่ม
เปิดฝั่งฝั่งไทย
สาวขมวลเริ่มใส่งบในการทำคอนเทนต์เบิดแล้วเด้บัดนี้
อันนี้ก็คือจ่ายค่ายำ
ค่ายำค่านั่นสามสิบ
สามสิบบาทเหลืออยู่
แสดงว่าเหลือเงินอีก
สามสิบบาท
สามสิบ เออต้องต้องใส่ให้มันเป็น
น้ำโคกก็มีแก้วละสิบบาท
โดย
ทางนี้เพิ่นบ่กินน้ำโคกติเพิ่นกินแต่เบียร์แต่หยังไปติเนี่ย
อ๋อ <laughs>
<laughs> เบิ่งทรงแม่นบ่
<laughs> เออ
หยอกๆ
แซ่บแซ่บ
เอาเบิ้งลูกชิ้นให้นะเทวดา
ไปเอาไข่ตืมบ่ไข่ปลาหมึกอ่ะ
เอาเนาะ
เออเหลือสามสิบก็เอาไข่ตืมอ่า
ไข่ปลาหมึกใหม่ละสิบบาท
อืมเฮาเฮา
ข้าวปุ้นเอาเลย
เฮาจะฟ้าวสรุปนี่โอเค
ไปแล้วไป
เดินต่อเฮาบ่ได้สั่งพร้อมกันเนาะ
ไม่สั่งพร้อมกันซ้ำเอ้าทำไมเขาอยู่ฝั่งสิบบาทอ่าไอ
โอเค
ใช่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะ
ไปได้
ได้ได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับ
โดดได้ประมาณนี้แล้ว
ไปเฮาเหลืออีกโปรแกรมนะโปรแกรมหนึ่งที่เราสั่งไว้
พูดทุกคนร้านตำยำแซ่บ แล้วนี่เนาะหนึ่งหนึ่งร้อยเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบใจ <laughs> ได้แล้วทุกคน
มาเรามาสรุปในสาวลาวมาใส่เงินไทยจำนวนสองร้อยได้อะไรบ้างมามามาดูกัน
มา
มีอะไรบ้าง
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือตำยำแซ่บเราได้เอ่อเอาว่ายำหอยนางรมทุกคน
ครับ ครับผม
อันนี้หนึ่งร้อยบา
ครับ
ท
แล้วก็
และกะ นี่ จะมีเป็นยำปลาหมึกเนาะ แล้วก็ไข่ไข่หมึกแหน่อ่า
ไข่
ไม้ละสิบบาท พอดีหกไม้กับสามสิบบาท
หกสิบบาท
อันนี้จะเป็น อ่าฮอทดอกเฟรนช์ฟรายอืม แล้วก็ปีกไก่เขย่าอย่างละยี่สิบบาท พอดี อันนี้ก็สี่สิบบาท
ครับ
นี่ ทั้งหมดก็คือสองร้อยครบสองร้อยเลย <laughs> ใส่หมดเลยทุกคน
สองร้อย โอเค ไป ไปเราเดินทางกันไปไปซิมกันเบิ่งเนาะ
เนาะเดี๋ยวไปซิมอยู่โต๊ะคุณนะ
สองยำนี่
มาสาวขมวน
มามามา มาซิมมึงเนาะทุกคน
เป็นอะไร
สิ่งที่เราสั่งไปนี่สิแซ่บอยู่บ่นี่
เอาซิมเบิ่ง
อันนี้ก็เฮาอ่ะอ๋อเดี๋ยวมาซิมอันนี้เนาะ
ครับ
ปีกไก่เขย่าเขาว่ะ ปีกไก่เขย่าเดี๋ยวมาซิมมึงเนาะ
ซิมเบียร์ไทยเบิ่งแล้วบ่
เบียร์ไทยบ่
ลองเบิ่งแล้วบ่
ยังมันยังบ่เคยเลย
เอาก็ต้องลองตัวเนาะมาไทยเอาแต่เฮาไปลาวก็ยังต้อนแต่เบียร์ลาวเฮาเนาะมาไทยก็ต้อนเบียร์ไทยจักหน่อยหนึ่งเอาลองซิมยำที่ต้องการกินน่ะ
<laughs> อืมเดี๋ยว
เอายำซะก่อน
ยังเนาะ
นี่ยำ
นี่
เอา
เป็นยำหอยนางรม
ครับ
อืมทุกคน ใส่เจียวเลยนะ ใส่เจียวเลย มา อืม มีกับผักพร้อมอืมแซ่บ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 
จำเราอุบัติจัด
หึผมนี่คือต้องขอไทย
บ่จืดจัด
อืมอืมไทยอยู่
คือจืดปะ
ติดเอาบักนาวใส่แห้งๆสำหรับผมมาก
แต่ไอ้ว่าไอ้ชวนไปกินร้านนั้นร้านนั้นไปกินเนาะ
ขอทานนี่เนาะ
ร้านกินชาบูนั่น
อืม
ขอลายเซ็น
มื้อหาเหล้าบ่
ครับมือครับ
อืม